วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการบริหารและพัฒนากองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ผู้อำนวยการกลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาทบทวนการจัดทำแผนปฏิบัติการระยะยาว กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน